Green 2
รู้อยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าจะให้อยู่เฉยๆนะผมทนไม่ได้หรอกพอคิดว่าข้างหน้าจะมีศัตรูที่เก่งขนาดไหนรออยู่แล้วมันตื่นเต้นนะ
ความยุติธรรมที่แกพูดถึงน่ะช่างงี่เง่าน่าเบื่อแถมน่ารังเกียจ ถ้าการเสียสละเด็กๆเป็นความยุติธรรมแล้วก็ งั้นตัวข้าก็จะขอเป็นความชั่วที่จะทำลายความยุติธรรมนั่นเอง
3. สืบสวนเพื่อมุ่งสู่อนาคตบลูและก็กรีน
แย่แน่นอน เช่นเดียวกันกรีนอานิจิอากิ
อาจจะเป็นเด็กคนนี้ก็ได้
ความกล้า คือพลังเหรอ โกไคกรีน
ถ้าถึงเวลาจำเป็นที่ต้องทำฉันสามารถจัดให้ได้ค่ะ
ผู้กล้าแห่งคมดาบเกียวริวกรีน
เป็นวิธีเดียวที่จะปกป้องเธอ
ชิโนบิสตาคาเมเลียนกรีนหูของเซราจังน่ะดีที่สุดเลยล่ะ
เขาว่าซาคุยะครับ
ก็แค่รู้นิสัยหมอนี่ดี
ขอบใจนะที่ทำให้ฉันเปล่งประกายได้ขนาดนี้ คุณหัวหน้าเร็วสุดดุจสายฟ้าฮิราเมกรีน
คุณไซโยโกะสอนพับกระดาษให้หนูด้วย
ประสบการณ์แต่ละที่ไม่เหมือนกัน จนรู้ว่าต้องสู้
ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดอายุ 999 ปี
เกมนี้มันไม่มีกฎซะหน่อย
อย่าสร้างปัญหานักสิ เลยต้องเริ่มกันใหม่เลยเห็นไหม